สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวญอ คนตำบลบ้านค้อ อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนมอีกแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้มานาคือเก่าจ้า จักสิไปหยังก็มานาคือเก่าจ้า มาขั่วหอยจูบคือเก่า หน้านี้หน้าขั่วหอยเนาะ ก็ต้องมาขั่วหอยเนาะที่เจ้าเนาะ หอยจูบหน้านี้หั้นแซ่บขนาดเด้อ จะแม่นมันอ้วน จะแม่นมันผีเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดยังบ่เคยกินเนาะ ลองกินดู หรือว่าลองไปขั่วเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขั่วหอยนะคะ ภาษาญอ ภาษาอีสานนะคะ แปลว่าไป คล้ายๆ กับหอยจำศีลนะทุกคนนะ หอยมันเข้ารูอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ไปขุดกันนะคะ คนอีสานนิยมไปขุดกันมากนะคะ หน้านี้นะ กิโลละหลายบาทอยู่นะคะ กิโลละ 50-60 บาทอยู่นะ ที่เขาขายกันน่ะ แต่ว่าสาวญอบ่ได้เอามาขายดอกค่ะ เอามากินเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าการกินหอยจูบได้ค่ะ หน้าใดก็ตามบ่แซ่บคือหน้านี้ ข้อยบอกไว้เลย จริงๆ คนอีสานเขาจะรู้ว่าหอยจูบนี่มันแซ่บหน้าใด ที่จริงแล้วอ่ะ หอยทุกชนิดน่ะ มันสิแซ่บหน้านี้แหละค่ะ หน้าเข้าฮู หน้าจำศีลจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้แต่หน่วยอ้วนๆ หน่วยผีๆ คือเก่า ที่เจ้าเบิ่งเอาโลดเนี่ย ข้อยมาสองคนกับเอื้อยจ้า อยู่ท่งนาตัวผู้เจ้าคือเก่าจ้า มาสองคนกับเอื้อยเนาะ นี่แหละค่ะ ก็เลาะขุดตามแคมคันนาเนาะพี่น้องเนาะ เลาะขุดตามแคมคันนา หอยจูบนะคะ มันสิมาย่อนอยู่นำมันแคมคันนาจังซี่ล่ะค่ะเนาะค่ะ ก็เก็บทีละลูกทีละหน่วยทีละหน่วยจังซี่ล่ะค่ะ เก็บไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็เยอะเองเนาะ มื้อนี้จะแม่นอากาศมันดีดีพี่น้อง ลมวอยวอย บ่ฮ้อนจ้า ก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่เมื่อยเนาะ ก็เฮาก็ขุดได้เรื่อยๆ นะคะเนาะ เห็นบ่ ข้อยขุดเนี่ย เห็นบ่ มีแต่หน่วยอ้วนๆ หน่วยผีๆ ข้อยบ่ได้เว้าตั๋วเด้นี่ ให้เจ้าเบิ่งเลย ไข่พร้อมค่ะ หอยยามนี้นะ มันไข่ มันอ้วน มันผี โอ้ย เว้าแล้วก็ได้ น้ำลายไหล ได้แต่หน่วยใหญ่ๆ จะแม่นคนมันหมานแท้ๆ ที่เจ้าเอ้ย เบิ่งเอาโลด เบิ่งเอาโลด ขุดไปทางใดก็มีแต่หอย ขุดไปทางไหนก็มีแต่หอยจ้า พอละ ได้ส่ำนี้ก็พอละ สิเอากลับเมือไปแกงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ได้หลายพอสมควร พู้นน่ะ มีแต่หน่วยอ้วนๆ ผีๆ จ้า สิไปแกงใส่ผักอีเลิศค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบายจ้า